เอา ลุยกันเลยครับยกที่หนึ่งการฝ่ายแดงน้ำเงินชาวตั้นน้องใหม่
ครับมาชมกันยกแรกนะครับชาวตัน ทักทายก่อนนะครับ แต่การก็มีตอบโต้กลับชาวตันเตะซ้ายขวาซ้ายขวา กัน โอ้ย แทงไอ้เอา
เอาละครับ
โอ้ย
มาแล้วครับ
ขอเดือดเดือดแบบนี้ทั้งสามยกเลยได้ไหม
อ ขอทั้งสามยกเลย เท่าแก่น้อยอยากจ่ายอ่ะน้องใหม่
ใช่ครับ
อ่ามาแล้วโอ้โดนหมัดโดนหมัดการโดนหมัดอ่า อ่าแข้งขวา อ่าแล้วครับ แข้งซ้ายชาวตั้นฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์
อ๋อ footwork สลับขาหลอก
ฟิลิป อืม
การตีโอ้โหชาตันแยกก่อนนะครับ
เรานี่พยายามเปิดโอกาสนะครับโดยผู้ยิ่งนักสู้จากฝั่งอาเซียนของเรา
ครับ
นะครับทั้งพม่าทั้งฟิลิปปินส์ทั้งมาเลเซียนะครับ ต้องเปิดโอกาสครับนี่ถือว่าเป็นนโยบายของท่านที่ปรึกษาเดอะไฟท์ด้วยนะครับนั่นก็คือพลเอกสุชาติแดงประภัยนะครับเปิดให้เปิดโอกาสให้นักสู้ ในส่วนของ แถบอาเซียนได้มีโอกาสได้มาโชว์แบบนี้แหละครับ อ่า
ชาตันโอ้หลุดโอ้โหการเตะสองที
โอ้
การตีขวาตีซ้าย
โอ้โห โดนเข่าชาวตั้น
อ่านเข้า
แม่เหนียวแน่น การปอบริรักษ์ เอา
พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายก็สั่งให้เร่งนะฮะ
กระดูกกระเดี่ยวนี่อยู่ทางฝั่งไทยอยู่แล้วครับแต่ว่าสามยกนี่มวยสามยกนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ย การเตะขวา
เอาโอ้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ย
มาพลิกมาโอ้ยยัดเข้าไป มา เอา แข้งซ้าย
การ
มา ชาวตัน ยังไงโอ้โหโดนพลิกโดนพลิกแบบแข้งซ้ายโอ้โหมาต่อยหมัด ชาวตันโตคืนมาดีมาดีอ่า แม่เอาโดนหมัด เอากัน อ้าวอ้าว
อ่า ยังไงใครก่อน การขวาโอ้โหชาตันชาตันตี
กันยางของใครฮะล่วง
โอ้
แม่ของการ
อ่า เข้ามุมก่อนนะฮะ
อ้าวกันยางล่วงแล้วกัน อ่า แม่ได้เบรกหายใจหายคอนิดหนึ่ง อ้าวเร็วเร็วเร็วครับเอาลุยกันต่อ กัดไว้แน่นๆกัดไว้แน่นๆเอาทีมงานชาวตั้นแม่
อ่า อ่า
หมดยกเสียก่อนครับเอาตามกันต่อยกที่สอง
แตะนวม
มาแล้วครับ
ชาตันทักก่อนเลยโอ้ย
อ้าว มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้
แหม มาแล้วครับลุยครับชาตันลุย แน่เอาแล้วครับลุยโดนแข้งขวาของ
โอ้ เอ้ย
เอามามาแล้วครับแข้งขวาสกัดการมาเป็นชุดๆมาเป็นชุดๆ
โอ้ต่อยล่างเตะบนต่อยบนเตะล่างโอ้ยแทงโอ้ย มาก็ไม่หยุดจริงๆการ เอ้ย ชาวตันนี่ไม่ธรรมดานะครับ จับซ้ายยับขวา การ กอดรัดพระเวียงการตี ตีซ้ายอ๋อตีกลับโอ้ย ไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อยากแตกเหลือเกิน เดือดเดือดอย่างนั้นโอ้ยการตีเข่า เปิดขวา อ่าการทางแยก ลุยต่อโอ้ย
เอามีหมัดมีหมัดมีหมัดต่อยสกัดไว้ชาตันโอ้โหการการกระชากคอมากระทุ้งด้วยเข่า
เอ้ย
โอ้โหน้องใหม่เอ้ย
เหมือนโดนเองเลยพี่
เออสะเทือนมาถึงผู้บรรยายเอาเดินต่อกัน เอาเอา เอาจับวงแม่
หลุดหลุด
ดิ้นหลุดมาดิ้นหลุดมาเอาแข้งขวาเตะสกัดไว้ชาตันต่อยหมัด หมายการนี่วงในนี่ต้องบอกว่าตีตัวเดียวเลยอืม
ปีกเริ่มมีแดงๆนิดหน่อยนะครับสำหรับด้านชาตัน
อ่า อ่าหมุนออกมาชาตันหมุนออกมาเอาต่อยหมัดสับด้วยศอกขึ้นเอาโอ้ เอาแยก
การตี
แยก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 
มาต่อครับ โอ้ยชาตันยันโอ้ยกันไว้ได้นะครับสำหรับด้านชาตัน
เอา
ปล่อยซ้ายขวา การยังไงการตีขวา
เอา
ตีซ้ายตีซ้าย
เออแม่ แต่ชาตันแกก็เฉยเฉยเอ
<laughs>
อไม่ต้องยอมรับครับหัวใจนักสู้ของ เพชรมวยไทยยิมนี่ต้องบอกว่า มานี่หัวใจนี่ไม่ธรรมดาจริงๆน้องใหม่นี่ครับสู้สู้ทุก
ครับ เอ้ยเอ้ย
ต้องบอกสู้ทุกตัวเอาโอ้
ต่อมาตีสี่
กระทุงกระทุงกระทุง
ห้า
แม่เฉยเฉย
โอ้
เฉยเฉยเพราะเราไม่เจ็บเอง เอาเทไว้
อ่านที่
ชาวตัน
ชาวตัน
แม่แทงแท
เออ
งแม่
เออ
ดิ้นออกมาดิ้นออกมาชาวตันหลุดไหมหลุดไหมโอ้ย
โอ้ย ยังไงยังไง ยังไงการตีต่อเนื่อง
แม่โดนเข้าไป ยังครับแม่ยังบังได้อยู่
ตีต่อเนื่อง
แม่
โอ้โห เพชรมวยไทยนี่เพชรจริงๆหัวใจเพชรจริงๆ
อ้าวหลุดอีกแล้วแม่การนี่ควันยางนี่หลุดบ่อยจริงๆเอาเลยทำให้ชาวตันนี่ได้หายใจหายคอ
ผมก็ได้หายใจหายคอเหมือนกัน
เออ กัดแน่นๆหน่อยน้องกัดแน่นๆหน่อยฟันยางกัดแน่นๆหน่อย
กัดฟันสู้อีกนิดเดียวครับ
เออ
ปลายยกสองแล้ว
อืม
มาต่อ
เอา
โอ
อ้า
้
วฟันยางหลุดนี่คุณพระละคังช่วยเลยนะ
ย
อ่ะยกที่สาม
มาชมยกสาม
ยกสุดท้ายเอาชาวตันหมัดกับศอกเป็นคำตอบสุดท้ายยีซายีซาบอก อ้าว ยีซาบอกหมัดหมัดเอาเตะซ้ายก็ไปบ้างการ
การหลบนะครับ นานเตะซ้ายยับซ้าย เตะซ้ายกับผิดหนีบได้เท่านั้นหมายเตะวุดโอ้ย
วืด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 
เกือบเลยมาถึงผมเนี่ย นี่นะครับ ชาวตันดูจังหวะโอ้ย้
โอ แม่กระโดดเตะ
ฝนตกอีกแล้ว
อ่า สองชั้น เตะแล้วก็ต่อยเอาทีบการก็อยากให้เจ้าชาวตันได้ออกอาวุธบ้างเอาเดินต่อ เพราะว่า
ชาวตันเตะ
ยกสองนี่เร่งเต็มสปีดเลยการแม่กาจะกระทุ้งให้น็อกแต่ว่าชาวตันนี่ ทนทายาทเหลือเกิน
แก่งเหมือนเพชรจริงๆโห
อืมสมแล้วสีเสื้อเพชรมวยไทย
ครับ
เอา มา เอาแปด
อ่า
โยกกันไปโยกกันไปชาตัน
มาครับยกสุดท้ายแล้วไม่ต้องอ่านอะไรกันแล้วมีอะไรใส่ให้หมด
อืม เออยังมีเวลาไป ปราบมัดพระเจ้าแทงด้วยเขาเอาการการสับด้วยศอกบ้างอืม แม่
ถึงกับเป่าปากเลยนะฮะ
การบอบริรักษ์
มา การบอกเข้ามา
ไม่ต้องชมหัวใจครับทีมงานของเพชรมวยไทย
ครับ
เอาต่อยหมัดแทงด้วยเขา แกไม่ยอมไม่ยอมจริงๆ
ปีกองก็มันซะเหลือเกินโอ้ย
อ่าช็อตสุดท้ายแล้วช็อตสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจบจากคู่นี้แล้วมีชมกันอีกสองคู่
ลุย
โดยเฉพาะยิ่งคู่ไฮไลท์ปิดท้ายรายการนี่ใครที่เป็น เอฟ ซี ของฉุยใต้นี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
ชาวตันต่อยซ้าย
เออรอติดตามชมกันครับ เอา ต่อยหมัด อ่าโอ้ โอ้สับด้วยศอกแม่การน้ำกระจาย
มาโค้งสุดท้ายแล้วมา
เอา ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย การก็บอกโอ้ ผมนี่ก็พยายามเร่งเร่งสุดๆแล้วแต่ว่าชาวตันมันทนดีเหลือเกิน
มาแล้วครับ ปีกองเร่งจังหวะแล้ว
ปีกองเชิด
ชุดสุดท้ายเอ้า การทักไป เออ
เอาขออีกชุดหนึ่งขออีกชุดหนึ่งเอาเดินกับชาตันอ่า
อุ้ยโอ้โหเข้าคางนะฮะลูกนี้
อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตขวาเข้าคาง อ่า one more one more one มา one more อ่ากระโดดเตะเอา
เฮ้ย
มา
อืม ว้า
หมดแล้วครับหมดยกสุดท้ายอ่ะเสียงปรบมือดังๆครับเสียงปรบมือดังๆ
เอาละมาถึงคู่ที่ แปด ของรายการกันแล้วนะครับ ผู้ชนะในไฟต์นี้ The winner goes to Red Corner กานต์ ป.บริรักษ์ครับจากประเทศไทย เอาชนะชาลตันเพชรมวยไทยไปสนุกอีกหนึ่งคู่ครับและนี่ครับ ก็อีกหนึ่งภาพนะครับ ความประทับใจครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทย จะดูเดือดสู้ขนาดไหนบนเวทีสุดท้ายก็คือเพื่อนร่วมอาชีพนั่นเองนะครับ ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ